อยากได้ตาควายคืน ความหวังของคนไทยต่อทัพภาคสอง จริงแล้วผมไม่อยากกดดันทัพภาคสองครับ เพราะทัพภาคสองนั้นมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าจะทวงแผ่นดินไทยกลับมา หากแต่เราไล่ปราสาทบริเวณชายแดนแล้ว มีตาเมือนทม ตาควาย ตาเมือนโตส ตอนนี้เราเสียปราสาทตาควายให้เขมรไป พี่น้องคนไทยทราบกันดีนะครับ จากเหตุการณ์ปะทะกันคืน ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาตรงพื้นที่ตาควายนี้ เราเสียทหารหาญไปหลายนาย ด้วยการกำหนดเวลารบ เวลาการหยุดยิงที่กดดันทหารไทยเรามาก ถึงขั้นต้องลุกขึ้นออกนอกบังเกอร์แนวกำบัง เดินเข้าหาศัตรู ช่างเป็นความกล้าหาญห้าวหาญที่ไม่มีทหารกองทัพไหนในโลกนี้ทำกัน คงมีแต่ทหารไทยเท่านั้นที่กล้าเดินประจันบานขนาดนี้ ด้วยความห้าวหาญขนาดนี้ แต่ทางเขมร ทางกองทัพเขมร ตอนนั้นเขาเสียส่วนอื่นๆ ให้ไทยเราหมดแล้วส่วนใหญ่ กำลังทหารเขมร ทั้งทหารบ้านที่แตกพ่ายจากจุดอื่นๆ และหน่วย บี เอช คิว ได้มารวมกันเพื่อสมรภูมิปราสาทตาควาย ทำให้การปะทะจุดนี้ดุเดือดมากๆ แต่ด้วยเวลาหยุดยิงที่เที่ยงคืนนั้น เราบุกเข้าไปได้ในระยะใกล้ถึงตัวปราสาทแล้ว เป็นอะไรที่คาใจทหารไทย คาใจคนไทยมากๆ ดังนั้นหากมีโอกาสปะทะกันอีกรอบ ได้โอกาสอีกรอบ ผมเข้าใจ โดยศักยภาพของกองทัพไทย ทัพภาคสอง และหน่วยเสริมอื่นๆ ในรอบหน้านี้ คงปฏิบัติการได้สำเร็จ หรือหากว่ามันยากจริงสำหรับทหารราบ เนื่องจากเขมรมันใช้ตัวปราสาทเป็นที่มั่น ผมเสนอว่าเราควรยึดแผ่นดินแนวเขตเราคืนให้ได้ก่อน ปราสาทจะถูกทำลายบ้าง คงไม่เป็นไรครับ เราสร้างใหม่ได้ กรมศิลปากรออกมาการันตีตั้งแต่รอบที่แล้วครับ แต่การเสียแผ่นดินเท่ากับเราเสียปราสาทไปด้วยครับ ยึดเนิน สามร้อยห้าสิบ ยึดตัวปราสาทนั้นคือเป้าหมาย ทั้งนี้การปะทะรอบหน้าที่เกิดขึ้น ก็จะงานหนักกับทัพภาคสองเหมือนเดิมครับ เพราะเขมรมันคงเข้าตีทุกๆจุดที่เรายึดคืนได้ในรอบที่แล้ว หากการปะทะเกิดขึ้นได้แล้ว และไทยเราสามารถยึดคืนปราสาทตาควายได้ ก่อนวันเกษียณของท่านแม่ทัพภาคสอง คงเป็นของขวัญที่มีคุณค่าแก่ท่านแม่ทัพและคนไทยทั่วประเทศอย่างยิ่ง และเป็นการประกาศเป็นการตอกย้ำความพ่ายแพ้ให้ทัพเขมร ชาวเขมรได้รับรู้ถึงศักยภาพ ความแข็งแกร่งของทหารไทย ความสามัคคีกันของคนไทย เป็นการดับห้าวชาวเขมร ดับฝัน ทัพเขมร หยุดคิดที่จะรบกับไทยไปอีกนาน ขอฝากความหวังไว้กับทหารกล้า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอพระสยามเทวาธิราช คุ้มครองทหารทุกท่าน ในการปฏิบัติการยึดคืนปราสาทตาควาย และทุกสมรภูมิด้วยครับ สยามกุก ยี่สิบ กย หกแปด ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และสามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง Facebook TikTok และ YouTube สยามกุกครับ